มากันเยอะนะครับ ไม่อยากขนของกลับครับ
ลำโพงระดับโลกอยู่ที่นี่ครบ ถ้าไม่มาไม่รู้เรื่อง
อยากรู้ว่าเสียงที่ดีสัมผัสได้จริง ต้องมาลองเอง
ทดลองฟังได้จริง
ทุกระบบทุกงบประมาณ ห้ามพลาดนะครับ กับการเปิดตัวครั้งแรกในไทยกับหลายแบรนด์ระดับ Ultra High-End
เครื่องเสียงคือของมันต้องมี แต่ BAV คือของมันต้องมา
ถ้าคุณรักเสียงเพลงที่นี่คือสวรรค์ของนักเล่นเครื่องเสียง
ในงานนี้มี home cinema ที่อลังการที่สุดในเมืองไทย
มาเปิดประสบการณ์การฟังเพลงที่จะทำให้เราเข้าถึงดนตรีได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
มางานนี้ไม่ต้องไปฮ่องกงญี่ปุ่นมิวนิกครับ ที่นี่มีครบทุกอย่าง
งานนี้เดือดแน่นอน
มางานนี้แล้วคุณอาจจะไม่มองเสียงแบบเดิมอีกต่อไป
ผมรอแจกลายเซ็นอยู่นะครับ
สงคราม stream ด่วนๆ รออยู่ที่นี่
BAV 2025
งานนี้ accessory เยอะที่สุดในประเทศไทยครับ
ภาพยนตร์ดีต้องมีเสียงที่ใช่
ลองมาฟังชุด home theater ที่ดีที่สุด
ครุอุ่นอบอุ่นไปด้วยเสียงที่ไพเราะ
มาเจอกันในงานเลยนะครับ
เฮ้ย ได้ข่าวว่างานนี้มีห้องเสียงดีเยอะนะ ไม่มาไม่ได้นะเนี่ย
นานๆจะออกงานทีมาให้กำลังใจหน่อยนะครับ
มาดูกันครับว่างานนี้เราจะมีแอมป์และลำโพงที่ matching ที่สุดว่าเป็นยังไง
เข้าฟรี ดูฟรี ฟังฟรี และสำคัญกาแฟฟรีครับ
6-8 นี้เจอกันที่ Marriott สุขุมวิท 22 นะครับ